สวัสดีครับ ผมอนุชิตไทยคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แนะนำสินค้าที่มาใหม่ของ JEMAR ที่ห่างหายไปนานแล้วก็มีท่านที่ถามถึงเนี่ยนะครับ อยากจะให้เอามาอีกครั้งหนึ่งวันนี้มาแล้วครับ เผื่อว่าท่านที่รอคอยอยากจะให้ท่านได้ดูกันในคลิปนี้เลย เดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับว่ามีอะไรมาบ้างครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับตัวแรกที่อยากจะแนะนำแล้วก็รอคอยกันมานี่หมดไปสองปีแล้วตอนนั้นเนี่ยผมเอามาเป็น ทู in วัน นะครับตัวนี้ Jointer and Planer ก็หมายถึงว่าเครื่องไสชิดและไสขนาดที่อยู่ในตัวเดียวกันสำหรับของ JEMAR รุ่นนี้เนี่ย อยากหลายท่านบอกว่า อยากได้รอมานานตอนแรกที่ผมเอาเข้ามาตัวนี้บางคนเอาไปทำงานหนักมากซึ่ง ถ้าเกิดชิดพอได้อยู่แต่ถ้าเกิดไสอะครับไสขนาดหรือว่า planer ฮะ พวกลูกกลิ้งหรืออะไรเขาจะไม่ไม่ใช่เป็นเครื่องรีดโดยตรงเพราะตัวนี้มันเหมือน ทู in วัน เป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าอเนกประสงค์เพราะฉะนั้นจุดเด่นของเขาอาจจะไม่ได้เด่นไปทางใดทางหนึ่งนะครับแต่ว่าพวก ดี ไอ วาย ตัวนี้ทำโต๊ะทำเก้าอี้ใช้เองในบ้านเนี่ย ได้เลยครับไม่จำนวนไม่เยอะมากตัวนี้หน้ากว้างสิบนิ้วนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ Jointer and Planer หมายถึงว่าไสชิดและไสขนาดที่อยู่ในตัวเดียวกันนะครับครับตัวนี้ระบบจะเหมือนเครื่องรีดหรือว่า planer ของเจสหรือว่าของเจม่าเราเนี่ยครับตัวนี้จะมีตัวเพลานะครับก็จะมีตัวนี้ใบเลื่อยสิบนิ้วนะครับใบเลื่อยเราก็มีอะไหล่จำหน่ายแยกนะครับแล้วก็มีน็อตอัดหลังใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวเหมือนกันนะครับตรงนี้กว้างสิบนิ้วนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็มีรั้วปรับได้นะครับปรับเอียงองศาได้ตั้งฉากได้อันนี้ผมมีรีวิวแยกให้ดูอีกทีแล้วนะครับตัวนี้ฮะ ปรับได้ครับอันนี้ผมจะลองใส่ชิดนะครับตั้งฉากให้ให้สนิทเลยนะครับเนี่ยตั้งได้ครับนี้ตั้งจากตัวนี้นะครับ ครับอันนี้เป็นไม้สักนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ชิดด้านหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราเอา กาดลงนะครับแล้วก็ดันเข้ามาชิดตรงนี้ อ่าประมาณนี้จะจะได้ช่วยเซฟนะครับ อันนี้ไว้หมุนเวลาเราไปใช้เป็นเครื่องรีดหรือว่า planer นะครับเอาออกแล้วเดี๋ยวเราจะปรับกินมากน้อยนะครับแท่นนี้เป็นแท่นหน้าปรับจากด้านหลังนะครับ อ่าหน้าใหญ่ก็กินน้อยหน่อยหน้าเล็กก็กินเยอะหน่อยได้เนี่ยครับมี ครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องเลยนะครับ นะครับถ้าเรากินได้หน้าเรียบโดยประมาณไม่ต้องแบบอันนี้เราต้องการแนวระนาบเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราอยากให้เรียบเนี่ยเราไปเป็นเครื่องรีดดีกว่าแต่อันนี้แนวระนาบได้แล้วครับกินค่อนข้างเต็มแผ่นแล้วนะครับเสร็จแล้วเราอยากจะให้ได้ฉากคู่หนึ่งใช่ไหมครับเราก็เอาด้านที่เราใส่เนี่ยครับชนรั้วนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ชิดนะครับ อันนี้รายละเอียดมีแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าไปดูเอาเอาไปเลย ครับแต่ว่าเวลาที่เราจะเป็นเครื่องรีดขี้ฝุ่นมันจะขึ้นมาจากข้างบน เราก็เอาตัวชุดที่จะมาดูดฝุ่นเนี่ยนะครับครอบไปไปไปเป็นด้านบนแล้วก็เป็น safety ด้วยนะครับ ครับเราตั้งสูงต่ำก็ตั้งได้ตรงนี้นะครับดูที่สเกล สูงสุดได้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลหรือว่าประมาณสิบสอง สิบสองเซนกว้างสุดก็สิบนิ้วนะครับหรือได้ประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรยี่สิบห้าเซนนะครับ ครับตอนไสชิดเราไสจากด้านนี้มาแต่พอเราจะไสขนาดเราป้อนจากด้านนี้ไปนะครับกลับด้านกันนะครับ เนี่ยครับขี้ฝุ่นก็จะพุ่งเข้ามาเดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามาทำเป็นหัวดูดฝุ่นด้วยจะดีกว่านะครับเพราะถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยฝุ่นจะออกมาจะไม่มีต้องแนะนำก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยนะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ เรียกว่า ทู in วัน เลยสำหรับงานใสหรือว่างานปรับขนาดความหนาให้เท่ากันหรือว่าให้เรียบและตรงเนี่ยก็คือใส่ชิดและใส่ขนาด Jointer and Planer ในตัวเดียวกันของ JEMAR ตัวนี้เหมาะสำหรับ ดี ไอ วาย นะครับอย่าไปทำงานหนักเลยนะครับสำหรับท่านที่ทำโต๊ะทำเก้าอี้เล่นๆอยู่ที่บ้านเนี่ยเหมาะเลยนะครับตัวนี้ก่อนหน้านั้นเราปรับราคา ขอขอปรับราคาขึ้นสักนิดนึงครับตัวนี้มาใหม่นะครับราคาขึ้นมานิดนึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งนะครับมาหน้าร้านเดี๋ยวผมก็ลดราคาค่าขนส่งไปให้นะครับ ครับรุ่นต่อมาเลื่อยวงเดือนสิบนิ้วหัวโต๊ะโต๊ะเลื่อยวงเดือนสิบนิ้วแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยท่านรอคอยมากันหลายคนถามหานะครับตัวนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ซึ่งเพียงพอสำหรับรุ่นสิบนิ้วสบายๆนะครับข้อดีคืออะไรครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับรุ่นนี้มีลูกเล่นเยอะ เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้มีรั้วตัดนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะแต่เป็นรั้วตัดจะไม่ใช่เป็นร่องธรรมดา ก็จะมีรั้วตัดให้ cross cut ให้ครับ ถัดมาก็เป็นชุดที่เป็น safety ก็คือมีการ์ดนะครับ มี เลเซอร์ให้นะครับอ่าก็เรียกว่าให้ครบไปเลยแล้วตัวนี้เป็น anti kickback หรือว่ากันไม้ตีกลับตัวนี้มีฟันเพราะว่าไปแล้วไม้จะพุ่งกลับมาไม่ได้นะครับ ก็จะมีตัวนี้กันไว้ให้ แต่ถ้าท่านไม่ใช้ก็ก็สามารถปลดออกได้นะครับ ตัวนี้แล้วแต่ท่านเลยการ์ดก็ปลดได้ถ้าท่านไม่สะดวก ตัวนี้มีตัวรับการ์ดด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ อันนี้ค่อนข้างให้ลูกเล่นไปเยอะใบก็ให้ไปค่อนข้าง เรียกว่าได้ซอยได้ได้ตัดได้เลย สี่สิบ ฟันกลางๆนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมือนบอสเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเสาประคองนะครับ ตัวนี้ดีๆมากๆ มาดูตัวรั้วนะครับรั้วก็ นะครับรั้วนี้ดึงหน้าดึงหลังเลยนะครับให้ไปนะครับ ตัวนี้ก็ ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะครับ แบรนด์นี้ห้ามไปดูนะครับ <laughs> อ่าทีนี้ก็มาดูอันนี้ก็ขยายได้นะครับ ขยายได้เช่นกันอ่ะคิดว่าตัวนี้ ถ้าใครได้เห็นตัวรีวิวครั้งที่แล้วคิดว่าชอบกันแล้วครับ แล้วก็มีล้อให้นะครับนี่ฮะถ้าท่านที่คิดว่าไป อ่าอยู่นอกบ้านหรืออะไรมีล้อให้ และที่เจ๋งที่สุดเลยที่ท่านบอกว่านี่แหละตัวนี้แหละครับคุณรุชิตก็คือ ฝุ่นจะลงข้างล่างนะครับเนี่ยแล้วก็ดึงเอาไปเก็บได้เลยตรงนี้ฮะฝุ่นมันจะตกด้านด้านล่างเลย แล้วก็ฝุ่นตรงนี้เอาไปทิ้งได้เลยเลิกใช้งานนะครับ ก่อนใช้งานก็เสียบถุงเข้าไปแค่นั้นเองครับ ครับสำหรับ JEMAR รุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เพียงพอครับสำหรับรุ่นนี้ สิบ นิ้วเอาอยู่สบายๆตรงนี้ดูฮะงานงานสวยไหมครับตรงนี้คลายล็อกนะครับล็อกเวลาจะหมุนปรับเอียงเนี่ยตัวนี้ใช้หมุนได้เลยเขามีเฟืองให้เห็นไหมครับเนี่ยฮะ มีเฟืองให้ก็ก็ก็เรียกว่าสวยงามใช้ได้ ถ้าท่านรอตัวนี้นะเนี่ยฮะตัวนี้เป็นตัวล็อกครับปึ๊ก อ่าใบเลื่อยสูงต่ำตัวนี้ครับ สังเกตว่าตัวนี้ก็เรียกว่านิ่งพอสมควรเป็นเสาประคองเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็เป็นตัวดึงเวลาลากข้างหน้ามีล้อใช่ไหมครับ ตรงนี้มีตัวเข็นนะตรงนี้เป็นชุด ประแจเปลี่ยนใบมีใส่ถ้าเกิดใบอะไรใส่ที่นี่ ตรงนี้ในรีวิวมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมเพียงแต่ว่าบอกว่ามาแล้วนะครับ ตรงนี้แต่ราคาผมขอปรับขึ้นนิดนึงราคาตัวนี้ เก้าพันสี่ร้อย รวมส่งนะครับ ครับเดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึงก็ได้ครับ มีเบรก แต่เปิดแล้วติดเลยนะครับแต่ปิดแล้วฟู่มีเบรกดูอีกทีครับ อ่ามันจะมีเบรกฟู่นะครับอ่าผมใช้รั้วตัดให้ท่านดูนะครับครับเมื่อกี้ไม้เราใส่ไม่ได้ขนาดแล้วใช่ไหมครับอ่าสมมุติผมจะมาตัดตัดหัวไม้นะครับเดี๋ยวตัดโชว์เลยนะครับไป จับก็นิ่มสบายๆเดี๋ยวครับจับเนี่ยฮะ อ่านิ่มนิ่มนิ่มตัดนิ่มเลยนะครับอันนี้คืองานตัด cross cut ตรงนี้เขามีรั้วตัดมาให้ท่านก็ เรียกว่าชาว ดี ไอ วาย เนี่ยได้ใช้แน่ๆนะครับครับสมมุติว่าจะซอยไม้มีสเกลด้วยนะครับตัวเนี้ย เราก็ดูสเกลอ่า ล็อกที่อ่าสมมุติสิบสามเซนล็อกปึ๊บเข้าไป ถ้าท่านตัดคร่าวๆอ่ามีตรงนี้เป็นไกด์ให้ มีสีจากเลเซอร์ให้เห็นครับ ก็เดี๋ยวผมซอยให้ท่านดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ไป นะครับก็ได้อยู่ครับซอยตัดซอยก็คืออันนี้เป็น ดี ไอ วาย สบายๆเลยนะครับจริงๆตัวนี้มีตัวต่อให้ด้วยนะครับถ้าท่านอยากได้ complete หรือว่าสมบูรณ์แบบยิ่งกว่านี้เนี่ย ผมก็มีเป็นโต๊ะตัวใหญ่ให้อย่างเห็นในภาพเลยนะครับตัวนั้นก็ราคาก็ ขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่ามันจะสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็มีขี้ฝุ่นก็ตกลงด้านล่างยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับฟังก์ชันทั้งทั้งหลายเลยนะครับ ครับและจริงๆมีเจ้าสิบสองนิ้วเสียงเงียบซึ่งเหมือน Makita หรือว่าโปโลแต่ว่าเป็นเจ้า JEMAR มาแล้วครับที่เป็น Induction Motor เป็นมอเตอร์ลูกๆเลยเดี๋ยวพาไปดูกันครับครับเจ้าตัวนี้แหละครับที่มาแล้วแต่เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดให้ดูแต่ว่าถ้าท่านรอสิบสองนิ้วที่เป็นเสียงเงียบแล้วที่สำคัญคือหลายคนบอกว่า แหมแบรนด์แบรนด์อื่นไม่มีถ้าเป็นเจ้า JEMAR มีรั้วตัดเนี่ยครับตัวนี้แหละเขาเขาก็จะเรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยสำหรับถ้าเกิดท่านที่ชอบที่มีรั้วตัดนะครับตรงนี้ถ้าเป็นสิบสองนิ้วเสียงเงียบเนี่ยฟังก์ชันส่วนใหญ่แบรนด์อื่นจะไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ JEMAR เนี่ยท่านบอกว่าเฮ้ยผมรอ JEMAR ดีกว่าเพราะว่า JEMAR มีรั้วตัดแบบนี้ให้เนี่ยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวโชว์ผมดึงอะไรดึงอะไรไปให้ลูกค้าอะไรผมบางตัวไม่มีผมก็ใช้วิธีอันนี้ตัวจริงเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวใหม่เนี่ยมาแล้วมากันเต็มละอันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะจัดจำหน่ายให้ท่านนะครับครับสำหรับราคารุ่นนี้นะครับ หนึ่งหมื่นกับเก้าร้อย ซึ่งราคาก็ยังยังเรียกว่าเกาะกลุ่มกับเขาไปรุ่นโปโลอะไรเนี่ยเกาะกลุ่มกันไปนะครับแต่ว่าตัวนี้ตัวเดียวราคานี้แต่ก็ยังมีชุดที่ผมทำเป็น accessory ต่อให้มันเป็นชุดที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับราคาก็จะมีสองระดับราคาซึ่งท่านสามารถเลือกซื้อได้ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับสองรุ่นเลยนะครับ ครับมีสามรายการหลักๆที่มาวันนี้แล้วนะครับแต่ว่ายังมีไร้สายที่อยากจะนำเสนออีกรายการหนึ่งนะครับที่เพิ่งมาเช่นกันนะครับแต่ว่าผมจะทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้บางทีตอนนี้สั่งของนานมากครับตัวนี้ครับ ไร้สายตัดองศา แปด นิ้ว ตัวนี้ตัวนี้มาใหม่ฟังก์ชันดีมากๆ ดีกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ ผมว่า เอ้ยทำไมมันดูแปลกไปนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีนะครับ แต่ว่าราคานี้ขออีกสักระยะหนึ่งนะครับ ผมผมจะขายราคาเดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ แปด นิ้วนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดองศาไร้สาย สิบแปด โวลต์ของ JEMAR ซึ่งก่อนหน้านั้นผมเคยทำรีวิวกันแล้ว แต่ตัวมาใหม่นี้ดูงานนะครับ งานดีมากๆเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าดูงานสวยมากเลยนะครับ งานจีนนะครับเนี่ยดูดูสวยสวยสวย ใบมาใหม่ด้วย ใบให้ใบละเอียดขึ้นเลยนะครับ แต่เป็น แปด นิ้วนะครับ แต่ถ้าท่าน อยากจะเป็นใบอื่น หรือว่าใบที่มีคุณภาพนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าใบที่แถมมาก็อย่างว่านะครับ แต่ให้ สี่สิบแปด ฟัน แปด นิ้ว สี่สิบแปด ฟัน ถือว่าวงกลมมันเล็กนะฮะ มันก็อาจจะดูละเอียด แต่เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอียงมาได้ฝั่งเดียวนะครับ ด้านนี้ก็ยังเอียงไม่ได้เพราะมอเตอร์เขายาวนะครับ ตรงนี้เนี่ย อะไรอีกสไลด์ได้ด้วยนะครับ สไลด์ได้ แปด นิ้ว แล้วจริงๆเนี่ยใช้ ตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมเปิดราคาราคาณตอนนี้ไปก่อนนะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ราคานี้ดีไหมครับ ราคาตัวเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะได้ หรือว่าบางท่านที่อุดหนุนตัว ถ่านไปแล้วเนี่ยถ่านตัวนี้มีทั้ง สี่ แอมป์ฮาวหรือว่า สาม แอมป์ฮาวนะครับ สี่พัน หรือว่า สามพัน มิลเนี่ยนะครับ ก็ง่ายเลยใช้ได้เลยนะครับ แต่อันเนี้ยอย่างเงี้ย ตัวเปล่า สองพันแปดร้อย แต่ถ้าซื้อแบตไปแยกไปนะครับสักสองก้อนแล้วก็ตัวชาร์จเนี่ย สี่พัน กว่า แต่คราวนี้แหละครับใช้ได้กับเจ้าตัวนี้เนี่ย สี่พันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ย ใส่แบตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงตัวนี้ให้ดูก่อนก็ได้นะครับสำหรับเจ้าปืนลมของ JEMAR รุ่นนี้นะครับอ่าครับใส่ลูก เอฟ สามสิบ เข้าไปก่อน ยิงแบบยิงแบบกดธรรมดาก็ได้ หรือว่ากดแบบ ออโต้ยิงชุดก็ได้ครับเนี่ยฮะอันนี้แบบยิงเดี่ยวอ่านะครับเรายิงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับแรงไหมครับ แรงไหมครับ เนี่ยครับ เอฟ สามสิบ ยิงสบายๆนะครับ อ่า ทีนี้พอท่านตัวนี้ สองพันแปดร้อย ตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าท่านมีฐานแล้วปุ๊บ เอาถ่านมาใช้ได้เลยครับ เอาละครับใส่แบตแล้วนะครับแบตตอนนี้เหลือสองขีดแต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ครับมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะไฟแสงสว่างแล้วก็มีเลเซอร์ให้ด้วยเนี่ยนะครับอ่าเลเซอร์สีแดงเนี่ยนะครับ อ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมใส่ไม้มาใช่ไหมใช้ด้วยกันไปเลยเนี่ยครับมีเลเซอร์เห็นไหมครับเลเซอร์สีแดง ข้อดีคือตรงนี้สไลด์ได้เดี๋ยวนะครับสไลด์ได้ถึงกี่นิ้วเดี๋ยวผมลองดูก่อน ครับตรงนี้ก็เอียงองศาได้นะครับเนี่ยครับคลายล็อกนะครับเนี่ย อ่าเอียงองศาได้นะครับสี่ห้าองศาอะไรก็ว่าไปนะครับเอียงสองฝั่งเลยซ้ายขวานะครับได้เสร็จแล้วก็ล็อกตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตั้งการกระดกนะครับตั้งการกระดกตรงนี้ผมวางบนกล่องของเขาอ่ะทีนี้สไลด์เนี่ยสไลด์ได้ถึงสิบสองนิ้วเนี่ยผมไม้หน้าใหญ่ๆมาเนี่ยให้ดู อ่าเดี๋ยวเราตัดให้ดูนะครับไป สบายๆนะครับ ตรงนี้ อันนี้ไม่อัดอาจจะแตกหน่อยนะครับ เพราะใบหยาบอ่าอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าจะเป็นไม้จริงนะครับ ไม้จริงอ่ะ ที่เมื่อกี้เราใส่จากเครื่อง Jointer Planer นะครับ ตรงนี้ อ่ะขอลองไม้จริงเลยนะครับ เป็นยังไง ไป จริงแล้วถอยหลังนิดนึง อ่าถอยหลัง ถอยหลังกันแตกกดลง อ่าถอยหลังกันแตกนิดนึงนะครับ ถ้าแล้วก็ตัดเนี่ยฮะ เฮ้ยเจ๋งนะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ครับตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ผมว่าเท่าที่ผมดูผมว่าอันนี้น่าจะคุ้มค่า ดูงานนะ จากประสบการณ์ดูงานแล้วตัดกดธรรมดานะ อย่าไปฝืนมันมากนะครับ ครับ ทีนี้เรามีเลเซอร์ให้ด้วยเนี่ยฮะเลเซอร์ แต่ถ้าท่านไม่ใช้เลเซอร์ มันก็เจ๋งอีกเราใช้ แอล อี ดี แต่ใช้เงาของมันเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ มันจะเป็นแนวแนวเดียวกับพวกกลุ่มของ DeWalt ที่ใช้เงาเนี่ยใช้เงาก็ได้เลยนะฮะเห็นนะฮะเนี่ย เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นเงาไหม เงาดำๆเนี่ย เนี่ยได้เลยนะครับ ถ้าท่านไม่ใช้ แอล อี ดี อ่าเลเซอร์นะครับ เอ้ยผมว่าเจ๋งนะอ่ะเดี๋ยวตัดสี่ห้าให้ดูคลายล็อกปึ๊บ ปึ๊ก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 อ่ะตัดสี่ห้านะ ลองดู ไป เออก็ได้นะ ตรงไม่ตรงเดี๋ยวไว้ปรับกันนะครับ ตรงนี้ ครับผมถ้าท่านที่มีแบตของ JEMAR เราอยู่แล้ว สิบแปด โวลต์ สี่พัน หรือว่า สามพัน มิลลิแอมป์เนี่ยใส่กับเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าท่านจะเอาไปแล้วก็ทีนี้ใช้กับกลุ่มของเขาเนี่ย จะว่าปืนลมไขควงไร้สายหรือว่าตัวกระแทกอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ได้ครบรอบเอ่อครบวงจรเลยครับสำหรับเจ้าตัวเปล่าตัวนี้ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ ถือว่าน่าสนใจผมเอาเปิดราคานี้เพื่อให้ท่านเนี่ยถ้าสนใจก็เก็บได้เลยครับ ครับสำหรับท้ายคลิปผมก็มีพวกอะไหล่ที่อยากจะแนะนำกันมาแล้วนะครับ ผมพยายามเติมอะไหล่มาบางครั้งเนี่ยอะไหล่ผมไม่มี แต่ตอนนี้ผมพยายามเติมอะไหล่ไปแล้วนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว belt สายพานเนี่ยนะครับสี่นิ้วแล้วก็มีจาน disc หกนิ้ว แต่ปัญหาคือบางทีนะครับมีเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะบ่อยๆมอเตอร์ไหม้กันบ้างอะไรกันบ้าง ผมก็มีอะไหล่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ เนี่ยนะครับอะไหล่ของมอเตอร์ตัวนี้ผมกล่าวว่าจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย สำหรับอะไหล่ของรุ่นนี้นะครับเนี่ยฮะมาแล้ว อะไหล่ของเครื่องขัดตัวนี้นะครับ เนี่ยทองแดงนะครับ ครับนอกจากเครื่องขัดที่ผมเอามอเตอร์มาแล้ว แล้วก็ตัวเครื่องขัดที่เป็นขัดตั้งหรือว่าขัด belt ด้วยนะครับ แต่ว่าขัดตั้งแล้วขึ้นลงเนี่ย ครั้งที่แล้วที่ผมสัญญาไว้ว่าผมจะเอา อะไหล่ของกระดาษทรายที่เป็นตัวขัดตั้งอย่างเงี้ยฮะขัดตั้งปกติเขาจะมีลูกยางแล้วก็มีกระดาษทราย แต่วันนี้ผมมีเนี่ยฮะอะไหล่มาแล้วนะครับนี่ฮะ ทั้งสี่ขนาดเลยเดี๋ยวเราจำหน่ายเป็นเซตไปเลยเผื่อท่านใช้ แต่เป็นเบอร์เดียวกันนะครับคือเบอร์แปดสิบนะครับอ่าอันนี้ก็มาแล้วเช่นกันนะครับสำหรับอะไหล่ที่เป็นลูกกลิ้งลูกตั้งเนี่ยนะครับ ครับหรือว่าจะเป็นเครื่องที่ขายดีที่สุดของเราเครื่องรีด JEMAR นะครับเราก็มีอะไหล่ที่เป็นมอเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ยครับถ้าท่านมีเวลาก็มาเยี่ยมชม shop เราได้นะครับเราอยู่ที่อำเภอเมืองนครปฐมก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆตอนวันนี้ช่วงบ่ายเช้าที่คนก็กลับกันก็พอมีเวลาก็เลยมาทำคลิปเนี่ยฮะ มอเตอร์เนี่ยฮะเครื่องรีด JEMAR เราขายดี พอสมควรเลยนะครับเรียกว่าขายดีมากๆเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตอนนี้ถ้าเกิดท่านที่มีปัญหาเรื่อง ลูกปืนแตกฟิวคอยไหม้ทุ่นไหม้หรือว่าแปรงถ่านหรือว่าตัว อารมณ์อะไรที่อยู่ในนี้นะครับสวิตช์เราขายเป็นลูกมอเตอร์ไปเลยง่ายครับถ้าท่านที่ที่จะเปลี่ยนทั้งลูกนะครับเปลี่ยนเลยเสร็จแล้วใส่นี้เข้าไปตัวนี้ สามพันสี่ร้อย บาทรวมส่งทั้งลูกเลยนะครับสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือพวกสวิตช์หรือว่าอะไหล่ที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าสมมติท่านถอดตัวนี้มาท่านก็ถอดมาเป็นอะไหล่เช่นสวิตช์หรือว่าอุปกรณ์ทุ่นแปรงถ่านหรือว่าลูกปืนอะไรอยู่ที่อยู่ในนี้นะครับท่านก็ไปใช้เป็นอะไหล่ได้ครับตัวนี้ สามพันสี่ร้อย มาแล้วครับรวมส่งนะครับ ครับและที่สำคัญคือท่านที่อุดหนุนเจ็ตเราไปตอนนี้เราดูแลเจ็ตให้ด้วยนะครับเจ็ตท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเจ็ตเนี่ยจะไม่มีอะไหล่ support ให้เหมือนกันตัวนี้ใช้กับเจ็ตได้เลยนะครับสำหรับอะไหล่ทุกตัวของ JEMAR กับเจ็ตใช้ด้วยกันได้นะครับครับผมวันนี้ก็เป็นการแนะนำสินค้าที่มาใหม่เนี่ยณวันนี้เดี๋ยวผมจะมีอีกอีกไม่นานนี้ก็มีมาเรื่อยๆอีกนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม